ป้าก็ถักได้ตัวกระเป๋ามาแล้วนะคะ ทุกคนทีนี้วันนี้เราจะมาทำ ดาวที่ตกแต่งนะคะ แล้วก็ตัวหน้าแมวนะคะ ตัวหน้าแมว อันนี้ป้าขยับให้ตัวหน้าแมวใหญ่กว่าอันที่เป็นแบบนะคะ อันนี้คือตัวที่เป็นแบบ แล้วหน้าแมวตัวเล็กๆธรรมดาแบบนี้ป้าก็ลงคลิปไว้ให้แล้วนะคะ ในช่องนี้นะ เข้าไปดูได้นะคะ ทีนี้ตัวหน้าแมวอันนี้ป้าขยับขึ้นมาอีกแถวหนึ่งนะคะ หน้าก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง ป้าเคยทำแบบตัวใหญ่ๆด้วยนะ หน้าใหญ่ๆกลมๆอ่ะ แล้วเอาสองแผ่นแปะแปะกันแล้วทำเป็นกระเป๋าอ่ะ มันไม่ work ทุกคน กระเป๋าทรงกลมนะไม่ work คือแบบพอจะใส่โทรศัพท์มันก็ชี้ทางนู้นทางนี้ พอเอาเอาโทรศัพท์ลงตรงๆ หัวมันก็โผล่อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าประโยชน์ใช้สอยมันไม่โอเคเลย มันสวยอย่างเดียวเลยกระเป๋ากลมนะ ป้าก็เลยไม่ค่อยทำกระเป๋ากลมนะคะ ต้องให้น่ารักด้วยแล้วก็มีประโยชน์ใช้สอยด้วย มันถึงจะคนรับไปเขาถึงจะขายง่ายเนาะ ก็จะเริ่มจากตัวดาวก่อนนะคะ พันไหมทำเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ทำ F เหมือนเดิมนะคะ ทำ F ลงไปในวงกลม เหมือนลายกระเป๋านั่นแหละ พันหัวเข็มแล้วก็แทงลงไปแล้วก็ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ นับโซ่สามเป็นหนึ่งหลักด้วย ทำ F ลงไปทั้งหมดสิบหลักค่ะ ได้สิบ F แล้วก็ดึงเส้นนี้ให้กลมๆนะคะ ให้ตึงๆ เสร็จแล้วก็แทงที่ F ที่สองค่ะ อันนี้โซ่หนึ่ง สอง สาม แทงโซ่ที่สี่หรือหัวของหลักที่สองนั่นแหละ แทงลงไปแล้วก็ดึงรอหอค่ะ ดึงรอหอเสร็จแล้วก็ขึ้นโซ่ไปห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า X กลับมาโซ่ที่สี่ค่ะ X X คือไม่ได้พันหัวเข็มนะคะ ดึงไหมลอดแบบนี้นะ เสร็จแล้วก็ T ค่ะ T หรือพอคอคือการพันหัวเข็ม T จะสูงกว่า X นิดนึงนะคะ T พันหัวเข็มเสร็จมีสามห่วงเราดึงลอดหมดเลยค่ะ แล้วหลักต่อไปก็เป็น F ค่ะ F ถอดออกทีละสองห่วงเหมือนเดิม อันนี้คือเรียงลำดับเลยนะมือใหม่เลยนะคะ X T F แล้วก็พอสองคอนี่นะคะ ถอดออกทีละสองห่วงแบบนี้นะคะ หลักก็จะสูงขึ้นเป็นลำดับเลยค่ะ เสร็จแล้วก็นับหนึ่งสองหลักที่สองแทงลงไป แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมา ลอดขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จหนึ่งแฉกดาวแล้วนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปจนครบห้าแฉกค่ะ แฉกสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มาลงตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะครบพอดีเพราะว่าเราขึ้นสิบหลักไง ขึ้นสิบหลักแฉกหนึ่งใช้สองหลักสองหลักมันก็จะครบพอดีนะคะ เสร็จแล้วดาว นี่ก็จะได้ดาวแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวหน้าแมวกันค่ะ พันไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็เกี่ยวขึ้นมาทำเป็น F เหมือนเดิมค่ะ โซ่สามก่อน แล้วก็ถัก F ลงไปในวงกลมทั้งหมด สีขาวแปด แล้วก็สีที่เป็นลายของน้องแมวอีกสี่นะคะ นับโซ่สามเข้าไปเป็นหนึ่งหลักด้วยนะคะ ถักสีขาวไปแปดหลักค่ะ ได้ครบแปดหลักแล้วนะคะ ก็ดึงวงกลมให้แน่น แล้วก็หลักที่แปดถอดออกสองห่วงแล้วคาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสีค่ะ เอาสีที่จะเปลี่ยนดึงขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จับ ปลายไว้ แล้วก็ถักทับปลายไปในวงกลมเหมือนเดิมนะคะ ถักไปทั้งหมดสี่หลักค่ะ หนึ่ง สอง ว่าทำคลิปไว้ให้อยู่นะคะ เข้ามาดูในช่องได้นะ มันมีคลิปเต็มอยู่แล้ว สี่แล้วนะคะ หลักที่สี่คาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แทงจบนะคะ จบที่หัวของหลักที่สองเหมือนเดิมค่ะ อันนี้โซ่สามนะ แทงหลักที่สี่ค่ะ โซ่ที่สี่ดึงรอหอขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่สอง พันหัวเข็มแล้วก็ลงเป็น V ไปทุกหลักเลยค่ะ เป็น V V คือลง F สองครั้งบนหลักเดียวกันแบบนี้นะคะ ส่วนตรงไหมนี่นะคะ ปลายสีลายของน้องแมวก็ทิ้งไว้เลยนะคะ ถักแต่สีขาวไปจนถึงตรงนี้ค่ะ ถัก V ทุกหลักจนมาถึงหลักที่เป็นสีนี่นะคะ อันนี้คือลง V ไปแล้ว พอเป็นสีลายหน้าน้องแมวเนี่ยนะคะ ให้แทงลงไปที่สีอีกหลักนึง แล้วก็คาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเอาสีของหน้าน้องแมวมาถักอีกหลักนึงให้มันครบเป็น V นะคะ ให้มันครบเป็นสองหลักบนหลักเดียวกัน เราลงสีขาวไปแล้วหนึ่งหลัก ก็ลงสีลายไปอีกหนึ่งหลักแบบนี้นะคะ ส่วนไหมทั้งสองสีเนี่ยก็ดามไว้ด้านในเลยนะคะ แล้วก็ถักกลับไปค่ะ ถักเป็น V เหมือนเดิมนะคะ ก็ถักไปหลักละ สอง เอฟ สอง เอฟ ไปเรื่อยๆค่ะ เก็บลายไหมนี้เข้าไปด้วย ป้าต้องหยุดหยุดไว้เรื่อยๆเพราะว่าวิดีโอมันตั้งไว้ที่สิบนาที พอถักมาถึงตรงที่เป็นสีขาวแล้วนะคะ อันนี้คือลงไปสองหลักแล้ว ก็ลงไปอีกหลักหนึ่งลงตรงนี้นะคะ เพื่อให้คู่กับโซ่สามตอนที่เราขึ้นต้นแถวน่ะ นี่นะคะ เนี่ยตอนที่เราขึ้นต้นแถวเมื่อกี้มันจะมีโซ่โซ่สองใช่ไหมนั่นแหละเป็นแทนหนึ่ง F ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นอีก F หนึ่งมาคู่กันกับอันนี้ก็จะครบพอดีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงสีขาวลอดขึ้นมาแล้วเราก็จบแถวค่ะ ก็จบที่หัวของหลักที่สองเหมือนเดิมนะ โซ่ที่สามนั่นแหละ ดึงรอหอขึ้นมา แล้วก็ขึ้นแถวต่อไป โซ่สองหรือโซ่สามก็ได้นะคะ มันแล้วแต่คนถักถักหลักสูงไหมถ้าหลักสูงก็โซ่สามถ้าหลักเตี้ยๆก็โซ่สองนะคะ แล้วก็จะถัก V ไปเหมือนเดิมเลยค่ะทำเหมือนแถวเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ก็ถัก V ไปเรื่อยๆมาถึงสุดแถวที่สีขาวแล้วนะคะ ก็ถักเลยเข้าไปที่สีลายเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมสีลายขึ้นมาค่ะ แล้วก็ทำถักไปเหมือนเดิมนะคะ ถัก F คู่กับสีขาวเข้าไปอีกหนึ่งหลัก แล้วก็ถักเป็น V ไปจนสุดตรงนี้ค่ะ แถวที่สามพอมาจบเป็นตัว V ตรงนี้นะคะ ป้าไม่ได้ถักอีกหลักนึงนะ ให้จบที่ตัว V นี้เลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีขาวขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็แทงจบที่หลักที่สองค่ะเหมือนเดิมนะคะ หัวของหลักที่สองเหมือนเดิม ดึงรอหอขึ้นมา แล้วตรงนี้แหละที่ป้าจะเพิ่มอีกแถวหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นตามแบบเดิมที่ลงไว้ในคลิปก็คือ หน้าแมวจะจบแค่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะถักเป็น X รอบ แต่อันนี้ป้าจะเพิ่ม F อีกรอบนึงนะคะ แถวนี้จะเป็น V แล้วก็ F แล้วก็ V นะคะ จะไม่ V ทุกหลักนะ เพราะว่าลองทำดูแล้วมันขยายเยอะเกินไป น่าจะหน้าน้องแมวจะงอนะคะ หน้าน้องแมวจะอยากเพิ่มเร็วเกินไป ก็จะเป็น F เอ่อ F โซ่สามแทนหนึ่ง F F V F V ไปเรื่อยๆนะคะ จบหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ตรงนี้ถ้าใครมือไม่แน่นถักแล้วมันจะงอๆนะคะ ถ้าใครที่มือไม่แน่นก็สามารถเปลี่ยนเป็น สอง F หนึ่ง V ได้นะคะ แต่ของป้าจะใช้ หนึ่ง F หนึ่ง V เพราะว่าจะให้มันเสร็จเลยทีเดียวไม่ต้องไปเพิ่มแถวอื่นอีก เสร็จแล้วหลักสุดท้ายก็คาไว้สองห่วงแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเอาสีขาวขึ้นมานะคะ แล้วก็แทงจบที่หลักที่สองเหมือนเดิมค่ะ แทงจบลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมสีขาวขึ้นมาแล้วทีนี้ถักดึงลอดแบบนี้เลยนะคะ ดึงลอด เสร็จแล้วก็ถัก X ไปเลยค่ะ ดึงลอดมาก็นับเป็น หนึ่ง X ไปเลยนะคะ แล้วก็สอง สาม ถัก X ไป สิบสาม X ค่ะ X ที่ สิบสาม ดึงสีหูขึ้นมานะคะ แล้วก็ถักเป็น X เวลาจะหมดนะคะทุกคน หลักหนึ่งจะเป็น X แล้วก็อีกหลักหนึ่งจะเป็น T แล้วก็ทำ F สาม F ลงในช่องถัดไปนะคะ ป้าตั้งเวลาไว้แค่ สิบ นาทีไง พอ สิบ นาทีแล้วมันจะตัด สาม F แล้วก็